ยาวไป เลย นี่ครับ ไอ เผาถ่านเตานี้เนี่ย วัตถุดิบช่างเป๊กหาไม่ยากครับอยู่รอบบ้านหมดเลย เป็นพวกไม้เก่าๆเศษไม้ที่มันเหลือใช้รอบบริเวณบ้านที่เป็นมรดก ก็คือเราดูว่ามันไม่ได้ใช้งานอะไรแล้วก็เอาลงมา ก็ยังมีประโยชน์คือเอามาเผาถ่านได้ เอามาเรียงใส่ให้แน่นเต็ม ข้างบ้านก็ยังมีมะม่วงยืนต้นตายอยู่ต้นหนึ่งนะก็จะได้เป็นวัตถุดิบในการเผาทีหนึ่งจะตัดเตรียมไว้ โอ้ รู้สึกว่า วันนี้จะมีงาน บวชเตรียมงานบวชแห่นาคที่ถนนเสียงอาจจะเข้าไป เสียงอาจจะเร้าใจนิดนึงนะครับ <laughs> คลิปนี้ <laughs> คิดซะว่าเป็นคลิปเพื่อความบันเทิงก็แล้วกัน มีดนตรีประกอบด้วยเสียงก็หึ่มเชียว แล้วก็ เช่นเคยครับ มันมีเศษลูกมะพร้าวแห้งคาต้น หลายลูกก็เดี๋ยวก็จะยัดลงไปด้วย ช่องว่างที่เหลืออยู่เดี๋ยว ช่างเป๊กจะมีแกลบดิบมันด้วยนะครับจะเทลงไปทำให้มันเป็น อุดช่องว่างให้มันใช้เพื่อใช้เป็นแกลบดำไปในตัวเลย โอ้แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ใส่ลงไป เนี่ย ถ้าเผาทิ้งเราก็จะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าลงเตาเนี่ยได้ถ่านใช้ครับแน่นอน ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวกล้องออกมาห่างๆหน่อยจะให้ดู เนี่ยเตาใบนี้หลังจากที่ ปรับปรุงไปแล้วหน้าตามันก็จะดูดีขึ้นตัวเปลือกหุ้มนี่ผมยังใช้
ตัวเก่า
ของเดิมอยู่ครับของเดิมอยู่แต่ว่าไส้ในก็จะเปลี่ยนเป็นเซรามิกไฟเบอร์แล้ว ส่วนจะตัวฐานจุดน้ำมันก็เอาไอ้แผ่นอลูซิงค์ออกครับก็อันนี้เปลือยเลย เปลือยก็ไอ้นี่ก็เอา แปรงลวดขัดแล้วก็เอาสีดำทาพอให้มันดูดีนิดนึง
สีท
ก็จะจุดจะใช้แบบนี้เลย ก็จะลองให้ท่านดูจะได้รู้ จะดู ไอ้ความเป็นไปภายนอกเนี่ยเวลามันติดมันจะเป็นยังไง เรียงฟืนใต้เตาก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยทางนี้จะแอบ มีแอบโกงนิดนึงก็คือยื่นให้ปลาไอฟืนใต้ฐานเตาเนี่ยให้มันยื่นมาหาเปลวไฟนิดนึง เพราะว่าฐานเตารู้สึกว่าถาด มันจะอยู่ห่างเปลวไฟมันไปไม่ถึงอ่ะมันเลยทำให้ติดเกิดการติดช้า อ่ะเพราะว่ามันเป็นต้นแบบ นี่แล้วรุ่นใหม่ช่างเป๊กก็จะยุบเข้าไปอีกน่าจะ10 เซนมันทำให้ไฟมันเดินเข้าสะดวกขึ้น ใกล้ขึ้น อันนี้เราก็ต้องมีเทคนิคแอบโกงมันนิดนึง นี่นะครับเนี่ย ใส่ไปเลย มีเยอะครับ รอบบ้านจะมีมะพร้าวอยู่สัก 5-6 ต้นได้เป็นน้ำหอม แต่ลูกมันไม่ค่อยดีบางทีก็แห้งคาต้น ใส่ไปอย่างนั้นแหละใส่เพื่อให้ดูว่ามันเป็นถ่านจริงๆมันเป็นถ่านแบบที่ยังเป็นลูกอยู่มันจะไม่เสียทรง เพราะว่าไอ้ถ่านทั้งลูกนี้เราจะเอาไปทำอะไรได้ เอาไปปิ้งย่างได้ไหม ช่างเป๊กเอาไปใส่ตู้เย็นครับทั้งลูกเนี่ยแปลกดีเหมือนกัน ลูกขนาดเนี้ยใส่ไปเลยตู้เย็นดับกลิ่นได้ช่วยได้ เอาแค่นี้พอ เนาะ ที่เหลือเดี๋ยวจะเอาแกบดิบใส่นะครับ สำคัญเวลาเรียงฟืน อย่าปิดรูแก๊สนี้นะครับเนี่ย รูท่อแก๊สนี่เดี๋ยวปรับปรุงมันหน่อย
นี่ก็ใส่แกลบดิบ
จะได้ยินเสียงครับเนี่ยเสียงรถแห่เข้ามาใกล้แล้ว
อุ้ย
โอ้แกลบนี่เก็บไว้นาน
เข้าตา
จนมันเป็นก้อนละ เดี๋ยวเคาะใหญ่ๆให้มันลงไปให้ไปอุดช่องว่างจะได้ไม่เสียพื้นที่ เนี่ยเราก็จะได้แกลบดำด้วยในการเผา และอีกอย่างนะแกลบดิบเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มแก๊สด้วยมันทำให้แก๊สมันไอแก๊สมันออกมานานขึ้นปริมาณแก๊สที่ออกมาที่มาเผาในห้องเผาไหม้ข้างล่างมันมีนานขึ้น จากครั้งที่แล้วที่เคยเผาที่ใส่ไปเนี่ยก็คือถ่านสุก ทั่วเลย เหตุน่าจะมาจากเราใส่แกลบไปด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้คิดเอาเองนะครับ แล้วใส่แบบนี้ก็คือเราได้แกลบดำใช้ด้วย คือน้องสาวก็บอกว่าถ้าจะเผาฝากด้วย จะเอาไปเพาะต้นไม้ บันเทิงจริงๆ